สวัสดีค่ะลูกค้าขามาพบกับยุพินแหวนสตางค์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 14 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปี 68 ค่ะ ได้ยินเสียงนี้ก็ต้องมีของดีราคาถูกมาส่งให้แม่ๆนะคะ ของดีราคาถูกมาส่งให้กันค่ะ มาค่ะลูกค้าขาใครที่ยังไม่ได้จากรอบที่แล้วนะคะ มาเก็บเอาชุดนี้ได้เลยนะ สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรหรือแอดไลน์ 0988293961 0988293961 นะคะ ไซส์ 51 ค่ะวงนี้ นะคะลูกค้าขางานสวยๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาจัดโปรราคาเบาๆให้นะคะ ด้านบนนะ3แถวด้านบนนะคะ เดี๋ยวจัดโปรให้นะคะใครที่ยังไม่ได้นะคะ ลูกค้าก็มาเก็บเอาได้เลยในชุดนี้นะคะ เราจะไลฟ์กันไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ กล้องแม่ค้าก็เอียงกระเล้งเท้ง เรามาเริ่มกันที่วงที่1เลยนะคะ วงที่1ค่ะเป็นแก้วขนเหล็กนะคะ แก้วขนเหล็กประกายรุ้งค่ะ ไซส์55 วงนี้ไซส์55ค่ะ450 บาทนะคะ450 บาท แก้วขนเหล็กประกายรุ้งนะคะ ลูกค้า450 บาทเท่านั้นค่ะ ไซส์55ค่ะ เราไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ วงที่2ค่ะไซส์57 450 บาทไซส์57ค่ะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะไซส์57พลอยสวยมากลูกค้าค่ะ450 บาทเท่านั้นสินค้าฟรีส่งฟรีปลายทางสะดวกโอนได้ค่ะลูกค้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ วงที่ 3 แถวที่ 1 ค่ะ ไซส์ 53 วงนี้ไซส์ 53 นะคะ ลูกค้าหลายคนทักมาถามนะคะ อยากได้แหวนสวยๆนะคะทำยังไงนะคะ โทรค่ะลูกค้าวงนี้ไซส์ 53 ค่ะ พลอยสวยมากสีฉ่ำๆนะคะ วงที่ 4 ค่ะ ไซส์ 59 วงนี้ไซส์ 59 งานพลอยเม็ดจริงสีจะเข้มกว่านี้นะคะ วงนี้ไซส์ 59 สินค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ เพิ่มไซส์ได้ 1 ไซส์ทุกวงลดไซส์ไม่ได้นะคะ ลดไซส์ไม่ได้นะคะ มากกว่า 1 ไซส์ไม่ได้ผ่านไปได้เลยลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะงานเหรียญสตางค์แท้ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลยค่ะ ใส่ยังไงก็ไม่ลอกยิ่งใส่ยิ่งสวยนะคะ 450 บาทเท่านั้น วงนี้ไซส์ 59 ค่ะ และวงที่ 5 นะคะ รอบที่แล้วเราจัดกันมาแบบหลายวงมากเลยนะ ว่างแค่วงเดียวนะคะ ตอนนี้ว่างแค่วงเดียวไซส์ 51 52 ใส่ได้ 51ถึง52 ใส่ได้ แล้วพลอยแบบสวยมาก 51 52 ใส่ได้ค่ะ 550 บาท มีเหลือบสตาร์ทุกเม็ดนะคะพลอยมีเหลือบสตาร์ทุกเม็ดค่ะ ทับทิมแท้ล้อมเพชรรัสเซียนะคะ ไซส์ 51 52 ค่ะ 550 บาท แถวที่ 1 วงที่ 5 ลูกค้าค่ะพลอยแบบสวยมากพลอยสวยมากนะคะ แถวที่ 2 วงที่ 1 ค่ะ ไซส์ 57 ทับทิมแท้สีชมพูนะคะ ใส่แล้วนะคะ ลูกค้ามือขาวจั๊วแบบนี้เลยสีชมพูค่ะไซส์ 57 วงนี้น้องไซส์ 57 ค่ะพลอยสวยนะคะ ไม่มีที่ติค่ะ สวยมากๆ ไซส์ 57 ค่ะ วงที่ 2 นะคะ ไซส์ 59 วงนี้ไซส์ 59 พลอยสีแดงเบอร์ 5 นะคะ มีไฟนะ เล่นไฟดีมาก วงนี้ไซส์ 59 ค่ะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีของให้สั่งความสวยเฉพาะเม็ดนะคะ สวยไม่เหมือนกันพลอยแต่ละเม็ดนะคะ ความสวยนะคะแตกต่างกันนะ 550 บาทค่ะ วงนี้ไซส์ 59 หยดน้ำยังว่าง 1 วงนะคะ วงนี้ไซส์ 57 ค่ะ น้องเป็นไซส์ 57 พลอยหยดน้ำเป็นวุ้นๆอย่างนี้เลย สวยมากรอผู้ครอบครองอยู่ มีวงเดียวนะคะ 599 599 ค่ะ ไซส์ 57 พลอยสวยมากแบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะ ไซส์ 57 ค่ะ ลูกค้าบอกว่าแม่ดูไม่ทันไม่รู้ว่าแม่ค้าจะรีบไปตามควายที่ไหนหนูขออภัยด้วยค่ะ <laughs> หนูเป็นคนแบบเวลาเร็วก็คือเร็วจริงๆนะคะเพราะว่ามันจะมีลูกค้าบางคนนะคะแบบคอมเมนต์มาว่าหนูน่ะชอบพูดนอกเรื่องแล้วก็จะแบบว่าลีลาอยู่นั่นแหละแบบว่าฉันจะดูวงที่ฉันจะเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าหนูพูดมากลีลานะคะเดี๋ยวนี้หนูก็เลยต้องปรับนะคะ ไปให้เร็วนะคะแบบว่าเหมือนคนวิ่งตามควายเลยแบบนั้นนะคะต้องตามหนูให้ทันค่ะ นะจะได้ถูกอกถูกใจทุกคนนะคะแต่ก็ไม่สามารถถูกใจทุกคนได้นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ นะคะแถวที่2วงที่4ค่ะไซส์51วงนี้ไซส์51ค่ะไซส์51นะคะรอบที่แล้วปล่อยไปแล้ว1วงไซส์เดียวกันนะไซส์51วงนี้มารอบนี้มาอีก1วงนะคะไซส์อื่นไม่มีนะแม่ไซส์อื่นไม่มีค่ะมีวงนี้เลยไซส์51ค่ะนะคะมีรอบนี้มีไซส์51ค่ะไซส์อื่นไม่มีค่ะชอบก็เก็บได้เลยนะคะหมดแล้วหมดเลย วงนี้550 บาทค่ะไซส์51ค่ะ ตัวนี้เพิ่มไซส์ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าน้องขาเล็กนะน้องขาเล็กวงนี้เพิ่มไซส์ไม่ได้นะคะ วงที่5ค่ะน้องเต่าไซส์56น้องเต่าไซส์56พลอยสวยมากสีฉ่ำๆน้องเต่านะคะ ใส่เสริมดวงนะคะหน้าที่การงานนะคะและก็ประสบผลสำเร็จต้องเป็นน้องเต่านะคะเต่าของเราเต่าไทยนะคะหนกหนกนูนนูนแบบนี้เลยแม่เต่าไทยนะคะแล้วก็ตาก็มีพลอยสีแดงโกเมนให้ด้วยค่ะตรงนี้มีรัสเซียนะคะประดับรัสเซียอุ้ยสวยมากนะยังว่างอยู่2วงจ้ะนะคะ วงที่6ค่ะไซส์58 59ใส่ได้58 59ใส่ได้ค่ะน้องเต่าของเราแบบสวยเลิศสแมนแตนมากแม่ สวยแบบเลิศเลิศสวยแบบเลิศเลิศนะคะ ใครที่อยากเก็บนะเก็บได้เลยน้องเต่า หนูขออภัยด้วยนะคะพอดีมันมีน้องหมาแบบว่าน่ารักมากนอนอยู่ใต้โต๊ะเวลาเขาดิ้นเงี้ยค่ะขาเขาก็จะมาโดนขากล้องหนูขออภัยด้วยนะคะ วงนี้550 บาทค่ะแม่ไซส์58 59ใส่ได้ค่ะ ตอนนี้ที่บ้านหนูเลี้ยงน้องหมาอยู่8ตัวค่ะ เป็นหมาจรทุกตัวเลยนะคะที่เราเลี้ยงอยู่แล้วก็ เขา มีลูกนะคะก็คือไปทำหมันให้ไม่ทันเขาท้องก่อนนะคะก็เลยต้องเลี้ยงลูกเขาตอนนี้ ลูกของเขาอ่ะก็คือที่เลี้ยงอยู่รวมทั้งหมดแล้วนะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ ทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือ8ตัวค่ะ นะคะ ก็รายได้จากการขายแหวนส่วนหนึ่งก็ไปซื้อหัวอาหารและขนมให้เด็กๆค่ะ <laughs> นะคะ ก็กราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณแล้วก็แม่ๆทุกคนมากเลยนะคะทำบุญร่วมกันเนาะนะคะ บุญกุศลนี้นะคะ ก็ขอให้แม่ๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกทุกคนเลยนะคะ มีกินมีใช้นะคะ ทุกคนเลยนะคะแม่ นะ ก็ คือเราเป็นคนนะคะ หนูคิดว่าเราเป็นมนุษย์และเราสามารถทำงานหาเงินได้ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะคะ แต่น้องหมาถึงเขาจะขยันขนาดไหนเขาก็ไม่สามารถทำงานหาเงินได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเราไม่หยิบยื่นให้เขาอ่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีกินนะคะ เพราะฉะนั้นนะก็คือส่วนหนึ่งเราก็ขออนุญาตแบ่งไปแบ่งปันกันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมโลกนะ แถวที่3วงที่1นะคะ ตัวนี้เป็นสตาร์นะคะ เป็นทับทิมสตาร์สีทับทิมน้ำผึ้งแล้วก็มีบ้าง น้องมีบ้างนะคะ น้องมีบ้างอยู่ตรงนี้เป็นบ้างสีเส้นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ แม่สวยมากแล้วก็มีสตาร์ด้วยนะคะ มีสตาร์ด้วยนะคะ ของแบบงานจริงอ่ะมีสตาร์ แล้วน้องก็เป็นสตาร์2ดวงด้วยคนที่พลาดไปนะคะ ที่พลาดไปก็คือไม่รู้ว่ามี2ดวง เขามีสตาร์2ดวงค่ะนะคะ ทับทิมน้ำผึ้งมีสตาร์2ดวงนะไซส์53 54ใส่ได้53 54ใส่ได้ วงนี้สามารถเคาะไซส์เป็นไซส์55ได้นะคะ55ถึง55ครึ่งได้เลย ถ้าใครใส่55ก็แจ้งได้นะคะ วงละ700มีสตาร์2ดวง ทับทิมน้ำผึ้งมีสตาร์2ดวงนะคะ แล้วก็ราคาแค่700บาทนะ แถวที่3วงที่2นะคะ ไซส์52 53ขออภัยค่ะ วงนี้580บาท580บาทเป็นโมลากรีนอาเกตค่ะ วงที่3นะคะเป็นทับทิม วงนี้ไซส์58น้องเป็นไซส์58ทับทิมเม็ดใหญ่ยาวนะคะ ความยาวน่าจะอยู่ที่เดี๋ยวนะ ความยาว 1.6 นะคะ หน้ากว้าง1เซนยาว 1.6 หน้ากว้าง1เซนแม่คุ้มมาก จากราคา800กว่านะคะ วันนี้เหลือ650ว่างวงเดียวนะคะ พี่น้องเขาออกไปหมดแล้วอุ้ยสีชมพูแบบสวยแบบนี้650แล้วเม็ดใหญ่ยาวแม่650บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ วงที่4ค่ะไซส์55ครึ่งต้องการ56แจ้งได้ วงนี้ไซส์55ครึ่งสีชมพูแบบนี้เลย สีชมพูแบบนี้เลยค่ะ580บาท580บาทเท่านั้นแม่ 580 บาทค่ะน้องสวยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยค่ะ วงที่4วงที่5ค่ะ ตัวนี้เป็นงานจัดโปรไซส์62นะคะ วงที่5 650 บาท 650 บาทเม็ดใหญ่ๆแบบนี้น้องติดแร่นิดหน่อยตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตำหนินะ แล้วก็ไม่เป็นหลุมนะคะ แค่ติดอยู่ข้างในเนื้อพลอยนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ามองไกลๆก็แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ มองไกลๆก็แทบจะไม่เห็นเลย ใครได้ไปคุ้มมากนะคะ คุ้มมากๆนะคะ วงนี้ เนี่ยค่ะ มองไกลๆก็แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ650 บาทไซส์ 62ค่ะ อะไรกันลูก มานี่มา มาหาแม่มา มาเร็วมา แถวที่3วงที่6นะคะ วงนี้ไซส์59ไซส์59ค่ะ วงนี้นะคะ700 บาทถ้วนนะคะ จาก900กว่าบาท เหลือ700 บาทถ้วน ทับทิมเม็ดใหญ่นะ น้องเม็ดใหญ่ไม่มีตำหนินะคะ ความยาว 1.7 ค่ะ หน้ากว้าง 1.4 หน้ากว้าง 1.4 ยาว 1.7 นะคะ700 บาทถ้วนค่ะ ตัวแหวนเป็นไซส์59 60 ใส่ได้59 60 ใส่ได้ค่ะ สนใจโทรค่ะ แถวที่4ค่ะ งานจัดโปรนะ ไซส์55 56 ใส่ได้450 บาท ทับทิมแท้ล้อมรัสเซียลายไทยแบบนี้เลยนะคะ450 บาทเท่านั้นแม่ขาสวยมาก450 บาทค่ะ สีแดงเบอร์5ฉ่ำๆค่ะ มีไฟด้วยนะคะ วงที่2ค่ะ เป็นไซส์57ถึง58 ใส่ได้57 58 ใส่ได้ โมลากินอาเกตนะคะ450 บาทค่ะ แถวที่4วงที่3ไซส์61 62ไซส์61ถึง62 ใส่ได้โมลากินอาเกตค่ะ450 บาท วงที่4นะคะ ไซส์58 59 ใส่ได้58ถึง59 ใส่ได้โมลากินอาเกตค่ะ เม็ดใหญ่นะคะ550 บาท550 บาทเท่านั้นค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ วงที่5นะคะ ไซส์62ถึง63 ใส่ได้62ถึง63 ใส่ได้ค่ะ โมลากินอาเกต เม็ดใหญ่นะคะ เม็ดไม่เล็ก เม็ดกำลังสวยค่ะลูกค้า เป็นไซส์10คูณ12ไซส์เดี๋ยวนะ ไซส์10คูณ12นะคะ ไซส์10คูณ12ค่ะ ตัวแหวนเป็นไซส์62ค่ะ แถวที่5วงที่1ไซส์59 60โมลาค่ะล้อมรัสเซีย650 บาทสวยมากนะคะเม็ดนี้ขอบอกเลยสวยมากๆใครได้ไปแบบคุ้มมากนะคะ ต่ำกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะต่ำกว่านี้ต้องทำเองแล้วนะแม่นะ ราคาส่งลูกค้าอยากได้ราคาส่งชิ้นเดียวซื้อชิ้นเดียวไม่ใช่ราคาส่งนะคะลูกค้าต้องเข้าใจใหม่ นะคะ ชิ้นเดียวไม่ใช่ราคาส่งนะคะบางทีเราก็เหนื่อยพูดนะคะลูกค้า แถวที่5วงที่2นะคะไซส์5 60 61ค่ะ650 บาท สีแบบแดงเบอร์5มีไฟแบบนี้เลย650 บาท ราคาส่งชิ้นเดียวไม่ใช่ราคาส่งนะคะถ้าลูกค้าจะเอาไปขายต่อแล้วบอกว่า ขอราคาส่งนะคะ ที่แม่ค้าขายอยู่นี่ก็เป็นราคาทำเองขายเองนะคะลูกค้า เป็นราคาส่งอยู่แล้วนะคะ ก็คือต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าต่ำกว่าที่บอกต่อแล้วต่ออีกอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะคะลูกค้าเหนื่อย ไซส์60 61ขอบ่นนิดนึงอย่าว่าหนูนะไซส์60 61ค่ะ650 บาทเม็ดใหญ่ๆค่ะหมดแล้วหมดเลยมีวงเดียว แถวที่5วงที่4ค่ะแก้วปวกนะคะ ไซส์56ถึง57ใส่ได้แก้วปวกแบบฟุ้งๆสวยมาก699นะคะจากราคาปกติ750 บาทตัวนี้ลดต่ำสุดแล้ว699ค่ะว่างแค่วงเดียวนะแก้วปวก แล้วก็ตัวนี้เป็นพิรุณแพรไหมนะคะพิรุณแพรไหมว่าง1วงค่ะ ไซส์61วงนี้ไซส์61ค่ะ พิรุณทองออกไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้พี่สมพรโทรมาเอาพิรุณทองวงนี้เดี๋ยวหนูส่งให้วันนี้นะคะ ส่วนวงนี้ว่างค่ะ699วงนี้ไซส์61ค่ะ เป็นพิรุณแพรไหมค่ะเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นพิรุณแพรไหมนะคะแพรไหมทองนะแบบนี้เลย699 บาทค่ะ แล้วก็มางานเดี๋ยวหนูจัดโปรให้นะ แถวที่6ที่7และที่8นะคะหนูจะปล่อยโปรให้นะ450 บาทเฉพาะรายนี้เท่านั้นนะคะ450 บาท มี14วงนะคะ วงละ450บาทค่ะ มี14วงนะคะ หนูจะไล่ไปนะคะ งานแก้วจัดโปรวงละ450บาท นะคะ เรามาเริ่มกันที่หนูจะนับเป็นวงที่1ที่2ไปเลยนะคะ มีแค่14วงนะ ตัวนี้วงที่1นะคะ วงที่1ค่ะ ให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นวงที่1นะคะ ตัวนี้เป็นวงที่1ค่ะ วงนี้450บาท450บาทแก้วปวกทองค่ะ วงที่1ไซส์51ใครจะเอาโทรมานะคะ วงที่2ค่ะไซส์51วงนี้ไซส์51ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นข้าวแก้วมีข้าวแก้วแล้วก็มี กาบสีชมพูนะคะมีข้าวแก้วมีกาบสีชมพูค่ะเม็ดนี้ ไซส์51ค่ะ วงที่3นะคะไซส์59ไซส์59ค่ะเป็นกาบทองนะคะแล้วก็มีพิรุณสีทองด้วยกาบทองและพิรุณสีทองอยู่ด้วยกันนะคะปล่อยไป450บาททุกวงวงนี้วงที่3ค่ะ วงที่4นะคะวงนี้ไซส์50พิรุณทองค่ะพิรุณทองไซส์50ค่ะเหลืองอลามแบบนี้ไซส์50ค่ะแม่ วงที่4ไซส์50วงที่5แก้วปวกค่ะ แก้วปวกสามสุวรรณนะคะสามสีสีชมพูสีเขียวนะคะสีชมพูสีเขียวและสีเหลืองค่ะ วงนี้ไซส์60แก้วปวกสามสุวรรณค่ะไซส์60วงที่5วงที่6ไซส์52วงที่6ไซส์52แก้วกาบนะคะแล้วก็มีแก้วขนเหล็กอยู่ด้วยนะคะวงนี้ไซส์52ค่ะ วงที่7ไซส์55วงที่7ไซส์55ค่ะเป็นข้าวแก้วและกาบทองประกายรุ้งนะคะเป็นข้าวแก้วนะคะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กาบทองประกายรุ้งค่ะ เป็นแก้วข้าวแก้วนะคะแล้วก็เป็นกาบทองประกายรุ้งนะคะ450บาท วงที่8ค่ะไซส์60วงนี้ไซส์60ค่ะ กาบเงินนะคะไซส์60ค่ะ วงที่4ไม่ใช่ค่ะขออภัย วงที่9ไซส์59 60ไซส์59 60กาบทองประกายรุ้งค่ะ วงที่9 วงที่10ค่ะแก้วกาบทองแก้วกาบทองฟุ้งๆไซส์63ถึง64ใส่ได้450 บาททุกวงค่ะวงนี้วงที่10วงที่11นะคะ ไซส์60ค่ะ เป็นสลักเข้าสลักนะคะแล้วก็คาดยาวแบบนี้เป็นเสือนอนกินเลยลูกค้า450คุ้มมากหมดแล้วหมดเลยมีวงเดียวค่ะ เข้าสลักไซส์59 60วงที่12ค่ะไซส์60 61แก้วปวกค่ะไซส์60 61ค่ะ ตัวนี้เป็นแก้วปวกค่ะแม่ แล้วก็วงนี้ไซส์61 62ไซส์61 62ค่ะ เป็นกาบทองนะคะแล้วก็ เป็นกาบทองนะคะ และวงสุดท้ายค่ะแก้วหมอก ไซส์60 61ค่ะไซส์60 61มีเยอะมากราคา450เท่านั้นลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะวันนี้เราจัดโปรให้วงละ 500-600 ก็เหลืออยู่ที่450 บาทนะคะ งานจัดโปรนะคะมี14วงค่ะมี14วงวงละ450 บาทนะคะ พูดตามที่แม่ค้าบอกนะลูกค้าก็จะได้แหวนตรงไซส์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปอัปโหลดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ